รีวิวห้องนอนก็มา แอบรกนิดนึงนะบอกไว้ก่อน ถ้าใครเคยดูคลิปรีวิวบ้านดินก่อนหน้านี้นะคะ จะทราบว่าบ้านของเราเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จก็จะมีแค่1ห้องนอนกับ1ห้องน้ำเท่านั้น เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูรอบๆแบบคร่าวๆ แล้วก็มุมส่วนตัวของแต่ละคนก่อนละกัน เดี๋ยวมาดูรอบๆห้องแบบคร่าวๆกันก่อนเลย มุมแรกเดี๋ยวมาดูมุมของน้องโบชาก่อนเลยละกันทำอะไรอยู่ลูก
ระบายสีค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งมุมโปรดของน้องโบชาก็คือชั้นหนังสือนี่เอง และนี่ก็คือมุมของมามีของเยอะไม่แพ้กัน ส่วนด้านใต้เนี่ยก็มุมโปรดของพี่แตงเขา และมุมนี้ก็เป็นห้องทำงานของคุณพ่อ ส่วนด้านนี้ก็เป็นผลงานศิลปะของน้องโบชา แล้วใครมาแอบนอนอยู่ห้องทำงานป้าเนี่ย ถ้าสังเกตนะคะ บ้านดินเนี่ยสามารถทาสีนะคะ แล้วก็ติดฝ้าติดไฟเพดานได้เหมือนกับบ้านทั่วไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือทำให้สะดวกกับเด็กๆ อย่างน้องโบชาด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตู้เสื้อผ้าชั้นวางของและแม้กระทั่งปลั๊กไฟ อย่างที่เห็นนะคะปลั๊กไฟก็จะอยู่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ที่สูงขนาดนี้นะคะ เพื่อป้องกันสำหรับตอนน้องโบชายังเล็กๆนะคะ อาจจะเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟได้ แต่ตอนนี้น้องโบชาโตพอแล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็สามารถเปิดปิดไฟเองได้เช่นกัน นี่แหละค่ะ ถึงแม้ว่าห้องจะเล็กแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเราจัดสรรพื้นที่ดีๆ แล้วก็คิดมุมเผื่อเด็กๆเขา เราก็จะอยู่กันได้อย่างลงตัว ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรอีก อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้นะ